สวัสดีครับ เข้าสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขอจดชื่อ ลงทะเบียนเป็นเจ้าของเว็บไซต์ของตนเอง เป็นเจ้าของเว็บไซต์ของตนเอง ขั้นต้น ท่านจะต้องเข้าไปที่ www นะครับ .webservice.hora.la โดยการพิมพ์เข้าไปตรงจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ Enter ก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับ การมีเว็บไซต์คือการยืนยันการมีตัวตนที่โลกยอมรับนะครับ ผู้ที่มีเว็บไซต์ย่อมเป็นที่ยอมรับของสังคมโลกที่พัฒนาแล้วนั่นเอง ติดต่อขอเปิดจองเป็นเจ้าของเว็บไซต์คุณภาพดีราคาถูกมาที่ ID Line aj.jiaranai วันนี้จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการจดทะเบียนเป็นเจ้าของเว็บไซต์นะครับ เมื่อท่านได้เข้าไปสู่เว็บไซต์ www.hora.la นะครับ ตามนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ www.webservice.hora.la ก็จะขึ้นปรากฏหน้านี้ขึ้นมา ท่านให้ท่านไปคลิกเลือกเมนูนะครับ ตรงปุ่มที่คลิกเลือกเมนู แล้วก็จะขึ้นเมนูขอเปิดเว็บไซต์ให้ ท่านก็ไปคลิกเลือกเมนูขอเปิดเว็บไซต์ แล้วทำการใส่ชื่อนะครับ เว็บไซต์ที่ท่านต้องการตั้งชื่อนะครับ เป็นเจ้าของเว็บไซต์นะครับ ยกตัวอย่างจะลองขอจดชื่อเว็บไซต์เป็นชื่อเว็บนะครับ โหราเซอร์วิสนะครับ ขอชื่อเว็บไซต์ว่าโหราเซอร์วิสเมื่อทำการพิมพ์นะครับ ชื่อเว็บไซต์ที่ต้องการตั้งแล้วให้ไปกดที่ปุ่มนะครับ ตรวจสอบตรงจุดนี้นะครับ คลิกเข้าไป ก็ปรากฏว่ามีข้อความแจ้งขึ้นมาว่าชื่อเว็บไซต์นี้มีผู้จดทะเบียนแล้วกรุณาตรวจสอบชื่ออื่นๆต่อไป แสดงว่าชื่อนี้มีผู้จดทะเบียนแล้วขอจดไม่ได้นะครับ ก็ลองเปลี่ยนเป็นชื่อเว็บไซต์อื่นนะครับ ลองตั้งชื่ออื่นดูนะครับ ก็เอาตั้งชื่อง่ายๆนะครับ ลองตั้งชื่อว่า my Love ลองตั้งชื่อว่า เว็บไซต์ชื่อ My Love ดูว่า จะขอจดได้ไหมถ้าไม่มีผู้จดนะครับ เราก็สามารถขอจดเป็นเจ้าของเว็บไซต์ชื่อ My Love นี้ได้เลยโดยที่เขาจะรันไปสู่หน้าที่ให้เราใส่ชื่อนามสกุลนะครับต่างๆนั่นเองนะครับ เอาละครับตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง คลิกตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าชื่อ My Love นะครับยังไม่มีผู้จดทะเบียนนะครับก็ปรากฏ ให้เรานะครับได้ชื่อ My Love ได้เลยนะครับโดยที่เขาระบุไว้ตรงนี้นะครับระบุไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ ว่าชื่อ My Love แล้วก็ต่อด้วยนามสกุล dot นะครับจุดนะครับ จุดโหราจุด la นะครับหรือนามสกุลโหรา la นั่นเองนะครับ เขาเรียกเติมนามสกุลให้เราเองเรียบร้อยนั่นเองนะครับ เมื่อทำการนะครับ ขอเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็พิมพ์ www.mylove.hora.la หรือ www.mylove.hora.la ได้เลยนะครับถ้าเราได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับ คราวนี้เรามานะครับมา เขาให้เรากรอกข้อมูลนะครับทั้งชื่อช่องชื่อภาษาไทย แล้วก็ช่องชื่อภาษาอังกฤษนะครับครูชื่อภาษาไทยว่าเจรนัยครูก็จด ด้วยชื่อเจรนัยส่วนภาษาอังกฤษครูไม่ต้องการครูก็ขีดนะครับช่องไหนที่ไม่ต้องการระบุก็ให้ขีดนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรก็ถามช่องนี้เราก็ค้าขายหรืออะไรเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็ข้อมูลการติดต่อก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับยกตัวอย่างนะครับครูก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับสมมุติเข้าไปนะครับนี่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เพิ่มเติมมีไหมนะถ้าไม่มีก็ขีดไว้นะครับหรือไม่ต้องการก็ขีดไว้นะครับอีเมลทั่วไปมี ต้องใส่นะครับต้องใส่อีเมลทั่วไปนะครับครูก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ แล้วก็ นี่คืออีเมลทั่วไปแล้วก็อีเมลดูแลเว็บไซต์ก็คือถ้าครูเป็นครู เป็นผู้ดูแลเองอีเมลของครูครูก็จะใส่ตรงนี้เลย ส่วน ID Line นะครับ ID Line ถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ขีดไว้นะครับของครูมีนะครับ ID Line aj.jiaranai ครูก็ใส่เข้าไปนะครับ Facebook ล่ะครับมีไหมถ้ามีก็ใส่เข้าไปของครูนะครับมีเพจ Facebook คือ www.facebook.com/indra2560 นะครับส่วนที่อยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไปนี่คือที่อยู่สมมุตินะครับ ก็ใส่ที่อยู่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับที่อยู่ตำบลอำเภอ จังหวัดนะครับแล้วก็ รหัสไปรษณีย์นะครับประเทศนะครับใส่ให้ครบนะครับ แล้ว เราก็กลับไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับย้อนขึ้นกลับไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าชื่อนามสกุลตรงไหม ข้อมูลต่างๆเนี่ยเรียบร้อยไหมเราก็ไปตรวจอีกทีหนึ่งเมื่อตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีลงมาข้างล่างนะครับเขาจะเขียนว่าระบบจะบันทึกหมายเลข IP ที่ท่านได้ใช้งานอยู่ในขณะนี้เพื่อใช้อ้างอิงตรวจสอบในอนาคตนะครับก็จะมีปุ่มด้านล่างบรรทัดที่2นี่มาตรงนี้นะครับว่าคลิกที่นี่เพื่อยอมรับก็ต้องคลิกนะครับจำเป็นต้องคลิกนะครับตรงนี้คลิก1ทีให้เป็นรูปตัวถูกหลังจากนั้นก็ให้กดปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับ ปรากฏว่าตรงนี้นะครับชื่อเว็บนี้มีผู้จดทะเบียนแล้วกรุณาตรวจสอบชื่ออื่นนะครับปรากฏว่าพอมาในขั้นตอนนี้นะครับชื่อเว็บไซต์ที่ขอจดเกิดการผิดพลาดนะครับตรวจสอบไม่ละเอียดมีผู้ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่ามีผู้ขอจดแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดนั่นเองนะครับเราจึงไม่สามารถที่จะไป ต้องให้ผู้ที่ขอจดนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดนั้นสละสิทธิ์ก่อนนั่นเองฉะนั้นต้องเข้ากลับไปใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งไปที่คลิกที่เมนูแล้วก็เปิดเว็บไซต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วสมมติว่าตะกี้ชื่อ My Love ไม่ได้เราก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับสมมติว่าชื่อ In Love แล้วกันนะครับ ชื่อ In Love In นะครับ LOVE สมมติว่าตั้งชื่อการจดทะเบียนใหม่นะครับ จดทะเบียนเว็บไซต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งครู ใช้ชื่อเป็น In Love แล้วกันนะครับตะกี้ My Love พอเข้าไปจริงๆแล้วยังไม่มีคนเปิดก็จริงแต่มีผู้ที่จองชื่อไปก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้จ่าย เงินจดทะเบียนก็เลย เว็บไซต์นั้นก็ยังเลยเปิดยังไม่ได้ เจ้าของยังเปิดยังไม่ได้แต่เราไปจดชื่อซ้ำเขาก็ยังขอไม่ได้ต้องให้เจ้าของคนที่จดไปก่อน ขอจองไปก่อน ได้ทำการไม่สละสิทธิ์ก็ทำการจดนั่นเองนะครับ ฉะนั้นครูขอชื่อใหม่เป็น In Love แล้วกันนะครับแล้วก็กดที่ตรวจสอบใหม่ปรากฏว่าครั้งนี้ In Love ก็ผ่านเหมือนกันยกตัวอย่างครูก็ใส่ชื่อนามสกุลของครูเหมือนเดิมเข้าไปนะครับตรงนี้ก็ขีดนะครับ ตรงนี้ก็ธุรกิจค้าขายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้เบอร์โทร นะครับส่วนตรงนี้ครู ขีดไปนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับครูใส่ อีเมลแล้วก็ใส่ ID Line เหมือนที่ Facebook นะครับแล้วก็ที่อยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วครูก็ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยนะครับชื่อว่า inlove.hora.la นั่นเองนะครับ ครูก็จะมากดคลิกนะครับที่นี่เพื่อยอมรับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งในการบันทึกนะครับ กดปุ๊บ เขาบอกว่าตรงนี้ please full ก็คือใส่ให้ครบใส่ให้เต็มฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ครูใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าปล่อยให้ว่างนะครับอย่าปล่อยให้ว่างถ้าเกิดว่าไม่ใส่อะไรก็ให้ต้องใส่ขีดไว้นะครับแล้วก็มาใหม่นะครับทำการบันทึกใหม่อีกครั้งหนึ่ง บันทึกข้อมูล นะครับเอาละครับบันทึกข้อมูลผ่านนะครับ บันทึกข้อมูลผ่าน ชื่อเว็บไซต์ที่จดจองไว้ก็คือชื่อ In Love นะครับ ผ่านนะครับเขาก็บอก มีข้อความส่งกลับว่าเรียนคุณเจียรนัยโชคมงคลชัยชนะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของเว็บไซต์ใหม่ขณะนี้ท่านได้สั่งจองชื่อเว็บไซต์ In Love นะครับนามสกุลคือ .hora.la เรียบร้อยแล้วนะครับนามสกุลนี้ก็ไปต่อให้เราเองนะครับ ฉะนั้น ก็จะรอนะครับคนอื่นก็มาจดไม่ได้แล้วจะมาจองไม่ได้แล้วเพราะเราจองนะครับแล้วก็บอกว่าท่านสามารถโอนเงินค่าเว็บไซต์พร้อมโดเมนเนมที่ท่านเลือกเว็บไซต์เข้าบัญชีธนาคารที่ได้ระบุไว้ในขั้นตอนการ โอนเงินนั่นเองนะครับก็คือมีระบุไว้ในขั้นตอนการโอนเงิน ซึ่งกรณีนี้นะครับถ้าจดเป็นเว็บไซต์ตรงนี้นะครับให้ติดต่อครูมาได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีการ โทรหรือว่าส่งเมลนะครับโดย กลับเข้าไปที่หน้าหลักนะครับกลับไปที่หน้าหลัก ก็คือหน้าเว็บไซต์ที่นักศึกษาเข้ามานะครับนี่คือหน้านี้เลยนะครับกลับไปที่หน้าหลักนะครับแล้วทำการนะครับ add ID Line ของครูนะครับ ID Line ของครูก็คือ ตัวนี้นะครับตัวนี้ aj.jiaranai นะครับขยายลองขยายให้ใหญ่ๆดูนะครับขยายให้ใหญ่ๆ นี่นะครับ เดี๋ยวครูขยายให้ใหญ่ๆให้ดูนะครับนี่นะครับ AJ นะครับ AJ นะครับตรงนี้ aj.jiaranai นะครับ ติดต่อนะครับ add ID Line ครูมาที่ aj.jianai แล้วนะครับ แล้วนักศึกษา ก็ ทำการนะครับทำการ โอนนะครับ ค่า เปิดเว็บไซต์นะครับโดยปกตินะครับโดยทั่วไป ตามท้องตลาดนะครับโดยทั่วไป เซลล์เพจที่ราคา ถูกที่สุดนะครับคุณภาพดีที่ราคาถูกที่สุดที่ครูเห็นอยู่ประมาณ 6,900 บาทนะครับที่ครู search เข้าไปดูใน Google ดูในอะไรต่างๆแต่ ในตัวของครูนะครับในที่ถ้ามาให้ครูเปิดนี่นะครับ ค่าจดทะเบียนนะครับค่าจดทะเบียนค่าเปิดเว็บไซต์นะครับต่อปีนะครับ ก็ ปกติอยู่ที่ 2,500 บาทต่อปีแต่ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วมีการขอจดทะเบียนผ่าน ไลน์มาโดยตรงนะครับ มาถึงครู ครูจะลดให้อีก 500 กับ 1 บาทเหลือเพียงนะครับ จดทะเบียนครั้งแรกคือ 1,999 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วในปีถัดไปนะครับ ก็จะลดทุกครั้งที่ในการต่ออายุเว็บไซต์ก็คือ จาก 2,500 ก็เหลือ 1,999 บาทในทุกปีที่มีการต่ออายุเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ซึ่งนักศึกษานะครับ ไม่จำเป็นต้อง ไป ดูเว็บไซต์ที่ ราคา ที่ดีนะครับ แต่ราคาแพงกว่านี้เว็บไซต์ของครูนะครับ ที่ครูจดทะเบียนให้นี้ ถูกที่สุดนะครับ ดีเทียบเท่านานาชาตินะครับ เป็น เซลล์เพจ นะครับ ที่ราคาถูกที่สุดดีที่สุดนั่นเองนะครับ ก็สามารถติดต่อครูมาได้ที่ ID Line aj.jaianai เมื่อท่านทำการเปิดเว็บไซต์ ขอนะครับ ขอจองชื่อแล้วนะครับ เมื่อท่านโอนเงินมานะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงเว็บไซต์ของท่านก็สามารถเปิดได้แล้วเข้าไปตกแต่งเว็บไซต์ได้นะครับ ตกแต่งเว็บไซต์ให้เป็นหน้าเว็บต่างๆ ได้จะสวยงามขนาดไหนก็ได้ยกตัวอย่างนะครับ หน้าเว็บที่ ชมรมนะครับ ยกตัวอย่างหน้าเว็บชมรม เอาใหม่นะครับ ยกตัวอย่างเปิดที่หน้าเว็บ นี่หน้าเว็บชมรม โหราออนไลน์สากลโชคมงคลชัยชนะนะครับสำนักงานใหญ่ในหน้าเว็บ เว็บไซต์นี้นะครับ ที่มีการนะครับ เปิดเว็บไซต์นะครับ อย่างที่บอกตะกี้แล้วเอามาตกแต่งเว็บไซต์ แล้วก็ใส่ข้อมูลให้ได้เรียนรู้กันเยอะแยะมากมายนะครับ หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถที่จะใส่นะครับ ตัวของYouTube นะครับ ตัวของวิดีโอลงไปได้นะครับ สามารถเปิดดูสามารถอะไรต่างๆตามปกติเลยนะครับ สามารถเปิดดูได้นะครับ สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รูปนะครับ ใส่รูปใส่ข้อมูลอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายทั้งรูปภาพและตัว วิดีโอนะครับ แล้วก็สามารถสร้างปุ่มคลิกเลื่อนไปมาได้ สามารถสร้างเมนูไปที่เมนูอะไรก็ได้แบบนี้นะครับ ย้อนไปย้อนกลับได้ นะครับ นี่ย่อขยายก็ได้นะครับ ย่อได้ขยายได้นะครับ ปิดเปิดได้นะครับ มีปุ่มปิดมีปุ่มเปิดนะครับ ตรงนี้ สามารถทำได้ หลากหลายนะครับ สามารถทำเป็นเมนูสั่งซื้อสินค้าก็ได้ขายสินค้าทางออนไลน์ก็ได้ทำได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็สามารถนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถที่จะนะครับ กดคลิกโทรศัพท์ออกไปผ่านเว็บไซต์ได้เลยนั่นเองนะครับ สามารถคลิกโทรศัพท์ผ่านเว็บไซต์ได้เลย หรือว่าถ้าจะ ทำการ คลิก ID Line นะครับคลิก Line ติดต่อไปก็คลิกติดต่อไปทางเว็บไซต์ได้เลยแบบนี้นะครับ ก็คือเนี่ยพอคลิกเข้าไป ก็ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็ สามารถที่จะไปติดต่อได้เลย แต่ถ้าเป็น ไลน์ก็ต้องเปิดไลน์ก่อนนะครับ มีไลน์แล้วก็คลิกไลน์ปั๊บติดต่อไปได้เลยหรือ นะครับ คลิกปุ่มฝ่ามือเห็นไหมครับ ปุ่มฝ่ามือนี้นะครับ จะมีส่งข้อความได้นะครับ หรือสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ คลิกสั่งซื้อสินค้าเห็นไหมครับ ตรงนี้มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ สามารถคลิกสั่งซื้อสินค้าได้ มีตำรับตำราอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ นี่คือ เว็บไซต์ที่ครูได้สร้างขึ้นมานะครับ มี ซื้อสินค้าได้นะครับ คลิกปุ่มเลือกซื้อสินค้าได้ ใส่สินค้าเข้าไป ให้สามารถซื้อสินค้ากันได้ หรือ อาจจะเข้าไปสู่เว็บไซต์จะเข้าไปสู่ Facebook ของเพจที่เราจะทำการ เข้าได้เราเข้าได้ทางเว็บไซต์หน้าเดียวเลยนี่ คลิกเข้าไป หาเพจที่เราเปิด Facebook ไว้เห็นไหมครับ เพจรวมศูนย์รวมเคล็ดลับความรู้โหราศาสตร์แบบนี้นะครับ ก็คือเพจเกี่ยวกับเรื่องอะไรของเราก็จะ มีบอกนะครับ จะมีบอกหมดเลย เราอยาก เชื่อมต่อกับไอตัวเพจของเราก็ได้ เชื่อมต่อกับวิดีโอใน เพจก็ได้นะครับเห็นนะครับ เชื่อมต่อกับวิดีโอในเพจก็ได้แบบนี้นะครับ เห็นนะครับ ฉะนั้นกรณีเดียวกันเนี่ยนะครับ เมื่อท่านเปิดเว็บไซต์ เซลเพจท่านทำได้ทุกอย่างเลย ท่านสามารถที่จะนะครับ สามารถที่จะ ทำเกี่ยวกับอันนี้ย่อขยายได้ไหมครับฝ่ามือนี้ย่อขยายได้ ท่านสามารถเกี่ยวกับโฆษณาประชาสัมพันธ์นู่นนี่นั่นได้ หรือจะเอาสินค้าเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ เปิดขายตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือการใส่สินค้าเข้าไปนี่ ไปที่ตัวตะกร้าสินค้าปุ๊บนะก็จะเห็นเลยว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่ใส่นะครับ ถ้าจะซื้อสินค้าก็คลิกที่ตะกร้าปุ๊บยกตัวอย่างคลิกที่ตะกร้าสินค้าสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ลูกค้าเปิดดูก็สามารถสินค้าตัวนี้นะครับ จะเพิ่มก็ได้หรือว่า จะเพิ่มจำนวนเนี่ยราคา390 บาทนะครับ ค่าส่ง50 บาท มันบวกให้เรียบร้อยเลย1ชิ้น390 บาท บวกค่าส่ง50 บาทเป็น440นะครับถ้า2ชิ้นเท่าไหร่ป๊อปคลิกเลข2เข้าไปก็จะคำนวณให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เมื่อมีการซื้อแล้วนะครับ ก็คลิกขั้นตอนถัดไปก็จะใส่ชื่อนามสกุล ยกตัวอย่างชื่อนามสกุลเนี่ยครู ใส่ชื่อนามสกุลสมมุตินี้เข้าไปนะครับ สมมุติ ใส่ตรงนี้เข้าไปเรียบร้อย เมื่อใส่ชื่ออะไรเรียบร้อย คลิกถัดไปปุ๊บนะครับ ก็จะบอกเลยว่านี่ในการจัดส่งสินค้านะครับ ไปตรงนี้ นะครับ แล้วโอนเงินไปที่ไหนไอ้นี่ก็คือวิธีการชำระเงินโอนผ่านบัญชีธนาคารยกตัวอย่างคลิก โอนผ่านระบุไว้ว่าโอนผ่านบัญชีธนาคารนะ ก็ ให้สั่งซื้อนะครับ ให้สั่งซื้อโดยการยืนยันการสั่งซื้อตรงนี้ ปุ๊บนะครับ ก็จะมีบอกว่ายอดชำระทั้งหมด 880 บาทที่ธนาคาร ไทยพาณิชย์นะครับ ชื่อบัญชีเจรนัยโชคมงคลชนะเลขที่บัญชีเท่านี้นะครับ แล้วก็ ทำการเก็บหลักฐาน การโอนเพื่อตรวจสอบในภายหลังด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือให้ทำการยกตัวอย่างนะครับทำการคลิกไปตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ส่งสลิปการโอนของท่านนะครับ แอดสลิปการโอนว่าได้โอนมาเมื่อไหร่ค่าอะไรแบบนี้นะครับ ท่านก็เอา <coughs> เกี่ยวกับสลิปการโอนที่ท่านเก็บไว้เนี่ย ใส่ตรงนี้แล้วก็ส่งข้อมูล นะครับ ยืนยันส่งข้อมูลก็เป็นอันว่าถึงเวลาสินค้าก็ไปถึงท่านเรียบร้อยนะครับ ทาง เจ้าของเว็บไซต์นะครับ ก็จะ มีการนะครับ มีการที่จะ ตรวจสอบแล้วก็ส่งสินค้าไปให้ท่านได้นะครับ โดยที่ท่านก็ยืนยันนะครับ ยืนยันอย่างที่บอกนั่นเองนะครับไอ้นี่คือเว็บไซต์สามารถทำได้ทุกอย่างนั่นเอง ฉะนั้นการเปิดเว็บไซต์ครั้งเดียวนะครับ ให้แทนนามบัตรก็ได้นะครับ ใช้เว็บไซต์แทนนามบัตรโดยที่ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องทำการอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องทำการอะไรมากมายในการที่ เขาเรียกว่าง่ายนะครับ เปิดเว็บไซต์ครั้งเดียวนะครับ โทรผ่านเว็บไซต์ได้เลยติดต่อนะครับ หรือ ส่งไลน์คุยกันทางผ่านเว็บไซต์ได้เลย หรือ ว่าทำการนะครับ ทำการเข้าไปดูเฟซของเว็บไซต์นี้ได้เลย หรือทำการสั่งซื้อสินค้าทางเว็บไซต์นี้ได้เลย โดยที่มีเว็บไซต์เว็บเดียวนะครับ มีความเป็นอเนกประสงค์มากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการจดทะเบียนขอเปิดเว็บไซต์และ บอกถึงคุณสมบัติของเว็บไซต์เนี่ยหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจนะครับ ส่วนการตกแต่งเว็บไซต์วิธีการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีการ มีพอเราเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เราเปิดนะครับ มันก็จะมีในเบื้องต้นนะครับ หัดนะครับ หัด เกี่ยวกับเรื่องของการทำเว็บไซต์ว่า เราจะทำอย่างไรนะครับ เช่นใส่ slash นะครับ slash slash เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ 2 4 ตัวนะครับ ต่อท้ายชื่อเว็บไซต์มันก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างออกจากระบบมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ slash อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเข้าไปแก้ไขครับใส่ slash แล้วก็2 4 ตัวเหมือนเดิมนะครับ slash 2 4 ตัว มันก็จะเข้ามาสู่หน้าตรงนี้ว่าให้ท่านเนี่ยต้องใส่รหัสก็จะมีรหัสไว้ให้ท่านเรียบร้อยนะครับ ก็เวลาท่านเปิดเว็บไซต์ก็จะมีรหัส ก็แค่ท่านกดนะครับ ใส่รหัสแล้วก็กดล็อกตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วนะครับจะมีตรงนี้นะครับ ตรงมีคำว่าคู่มือนี่นะครับ คู่มือตรงนี้ ท่านสามารถเข้ากดเข้าไปที่คู่มือนะครับ ก็จะมีการสอนวิธีการแต่งตกแต่งเว็บไซต์ว่าแต่งยังไงนะครับ จะมีวิดีโอสอนว่าเข้าระบบไม่ได้เป็นยังไงลืมรหัสเป็นยังไงแก้ไขรหัสผ่าน แก้ไขข้อมูลการติดต่อ แก้ไขหน้าแรกหรือเพิ่มวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ ในเว็บไซต์ทำอย่างไรอะไรพวกนี้นะครับ จะมีสอนให้ท่านนะครับ เมื่อสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็กลับมานะครับ ในการที่จะไปสู่การแก้ไขปรับปรุงเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีปุ่มอะไรต่างๆขึ้นมาเยอะแยะให้ท่านแก้ไขเมื่อท่านเป็นเจ้าของเว็บไซต์แล้วนะครับ ครูก็จะมีตัวนะครับ ห้องเรียนนะครับ ให้ท่านได้เรียนฟรีนะครับ ห้องเรียนให้ท่านได้เรียนฟรี ในการที่จะพัฒนาตกแต่งเว็บไซต์ทำยังไงให้สวยทำยังไงทำเว็บไซต์อย่างไรให้ดังนะครับ ก็ไอ้นี้จะมีตัวปุ่มเห็นไหมครับ เยอะแยะมากมายในการสร้าง ก็แต่ว่าในคลิปนี้นะครับ ต้องการให้รู้นะครับออกจากเว็บไซต์ก่อนนะครับ ต้องการให้รู้แค่นะครับ ต้องการให้รู้แค่ว่านะครับ ท่านเข้าไปจดทะเบียนอย่างไรนะครับ ขอเปิดเว็บไซต์เนี่ยเข้าไปจดทะเบียนขอเปิดเว็บไซต์อย่างไรนะครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยครับ www.service.hora.la นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ www.webservice.hora.la แล้วทำการเข้าไปที่คลิกที่เมนูนะครับ คลิกที่เมนูแล้วก็ขอเปิดเว็บไซต์นะครับนะแล้วก็ใส่ชื่อเว็บไซต์เป็นภาษาอังกฤษที่ท่านต้องการแล้วกดตรวจสอบ ถ้ากดผ่านนะครับ กดผ่านเรียบร้อยกรอกข้อมูลส่งเรียบร้อย ก็ให้กลับมาติดต่อนะครับ ติดต่อขออนุมัตินะครับ โดยการโอนเงินมานะครับ โดยติดต่อมาที่ครูนะครับทาง ID Line aj.jiaranai นะครับภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่ท่านโอนเงินจดทะเบียนแล้วครูทำการจดทะเบียนไว้ภายในไม่เกิน 24 ชั่วโมง เว็บไซต์ของท่านก็ขึ้นมาแล้วท่านจะเรียนรู้ในการที่จะสร้างเอาสินค้าท่านลงไปขายสินค้ายังไงอะไรต่างๆนะครับจะมีการสอนอยู่แล้วก็จะดึงท่านเข้าไปในกลุ่มของตัว การเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับ ให้ท่านได้เรียนรู้ฟรีนะครับ ไปจนจากไม่รู้ไปจนถึงรู้รู้จนถึงเก่งนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ครูเจียระไนโชคมงคลชัยชนะนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน แล้วพบกันในคลิปหน้าที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเรียนรู้การพัฒนาเว็บไซต์ต่อไปเมื่อหลังจากที่ท่านมีเว็บไซต์แล้วนั่นเอง